หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 65,000
65บ่
65
1 ล้าน
เท่าใดนั่น
600,000
นับ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สบายดี
พี่น้องจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันตอนจักโมงนะ ตอนนี้ประมาณ 11 โมง
10โมงปลายแล้วมั้ง
11 โมง <laughs> หลังจากที่เราไปสั่งสังกะสีมาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบละลายทรัพย์คักแน่เลยเด้อพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ละลายทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราไปสั่งสังกะสีมาแล้ว เราไปเสียเงินมาแล้ว 6,700 บาทเนาะพี่น้อง เราก็ให้ทางช่างติด WiFi มาติดให้เนาะพี่น้องเนาะ มาติด WiFi ให้ แล้วก็สิติดกล้องไปในโตหั้นนะพี่น้อง เพื่อความพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความปลอดภัย ช่วงนี้ก็บอกเลยว่า มีแต่จ่ายเงินแบบรัวๆเนาะพี่น้อง หาเงินมานี่ค่ะ บอกเลยว่าบ่พอจ่ายเนาะพี่น้อง ต้องดึงเงินเก่าใส่ตลอดเลย เงินเก่าก็แบบแฮ่งหลอดแฮ่งล้อไปเรื่อยๆหั้นนะพี่น้อง ก็แฮ่งแบบต้องจ่ายนะ เว้าง่ายๆ เราต้องเตรียมความพร้อมให้เจ้าของเนาะ เฉพาะอันหลังคานี่ค่ะ 4,500 บวก 5,000 อะ
ตีซะ 5,000 5,000ใส่ตัวนี้ 6,700
เออ เป็นเท่าใด
มันก็เกือบ 12,000
11,700 เฉพาะหลังคานี่ 11,700 พี่น้อง เฉพาะหลังคานะ บัดนี้ WiFi นะ WiFi นะ อยู่ใน 2,500 เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวหล้าต้องเสียค่าสายอะนะ สายมันไกลพี่น้อง เฉพาะอันค่าสายนี่ค่ะ 2,000 เนาะ ค่าสายนี่ ตีไปว่า 2,000 ว่ามันล้านห้าหั้นนะพี่น้อง
2,000 ปลาย
2,000 กว่า เฉพาะค่าสาย WiFi นะ 2,000 กว่าเนาะพี่น้อง บัดทีนี้สาวหล้าสิมาให้เขาเจ้าติดกล้องให้ ทีแรกว่าสิให้พ่อแพตตี้ติดเอง ก็พ่อแพตตี้ว่าเป็นหยังคือบ่อยากติดเอง
ย้านมันเวลาเชื่อมหั้นเชื่อมนี่แหละ ย้านมันเชื่อมบ่ได้พวก WiFi นะ เพราะว่ามันใช้ WiFi นะ
เฮาบ่แม่นมืออาชีพเนาะ
แม่น
แต่ถ้าว่าติดได้บ่ก็พอได้ แต่ว่าเฮาสิบ่ฮู้รอบด้านหั้นนะพี่น้อง
เวลามันมีปัญหาเราก็ต้องเรียกเขาคือเก่า
แม่น
เอาตัวมันจบเลยซะ
นั่นแหละ ก็เลยให้เขาเจ้ามาติด WiFi ให้ แล้วก็ให้เขาเจ้าติดกล้องให้เลยหั้นนะพี่น้อง มาเบิ่งค่าใช้จ่ายรวมเบ็ดเสร็จสิเท่าใดเนาะพี่น้อง แต่สาวหล้าเตรียมเงินไว้ประมาณ 3,000 เนาะพี่น้องเนาะ เตรียมความพร้อมเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยหั้นนะ คืออย่างทุกมื้อนี้สาวหล้าก็ยังแบบนอนแบบระแวงหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นคือว่าหั้นแหละ ถ้าหากว่าเฮาบ่รักษาก็บ่มีผู้ใดมารักษาช่วยเฮาเด้พี่น้อง คืออย่างเขาเจ้ามาส่งอันสังกะสีแล้วก็สิพากันมุงเนาะ มุงแล้วก็สิเอารถมาจอดได้เลยบัดทีนี้ คิดว่าประมาณจักมื้อมุงนี่
ก็แนวอันนั้น
มื้อเดียวก็แล้วเนาะ
มื้อเดียวก็แล้ว
นั่นแหละพี่น้อง
แต่ว่ามันสิบ่ได้นำมันแดดนี่แหละ
มื้ออื่น
พอมันแดดแล้วมันอันนั้นมุงบ่ได้
มื้ออื่นเริ่มมุงเนาะพี่น้อง
ฮ้อนโพด
มื้ออื่นเริ่มมุง แล้วมื้อนี้ก็ให้เขาเจ้ามาติด WiFi ให้ ตอนนี้เขาก็จะกำลังแบบดึงสายเนาะ เพราะว่า WiFi ค่ะอยู่บ้านสาวหล้าค่อนข้างสิแพง เพราะว่าแพงนำสายอะนะพี่น้อง เพราะว่าสายเฮามันไกล
คนติดบ่ทั่วไป
คนติดบ่หลาย คล้ายๆว่าหม้อเขา เขาก็สิวางเป็นจุดเป็นจุดเนาะ เขาบ่แม่นว่าสิวางแบบได้ทั่วไปหั้นนะพี่น้อง เพราะคนมันน้อยสิเว้าแล้วกะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าเขาเจ้าสิติดกันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เตรียมมัน <laughs> เตรียมมุงให้เขาเจ้าเสียบปลั๊กเรียบร้อย ฮะ
ขมุกขมุนขนาดนั้น
ขมุกขมุนอยู่ เตรียมบ่อนให้เขาเจ้าเสียบปงเสียบปลั๊กเรียบร้อย เตรียมพื้นที่ให้ ต่อปลั๊กออกมาเรียบร้อย เอ้า ไปไสเบิดแหละ พากันหลับเบิดแหละ เด็กน้อยพากันหลับเบิดแหละ โอ้ เขาสิเอาขึ้นเทิงเนาะ พี่น้อง เตรียมติดตั้งแล้วเนาะ แล้วก็สิติดกล้องไปในโตเด้บัดนี้ ไปใส่ใส่เกาะ
เป็นอะไรโทรศัพท์ เอาเบอร์เถอะ
อ้าว บ่ได้ลงบ่
ฮะ
บ่ได้ลงบ่
อะไรก็
ว่าอยากไปติดหมอ
อยากไปพุ้น
แม่น
ไปพุ้น อยากบ่ถึงพุ้น
แม่น ว่าอยากให้มันไปทั่วนะ
ยังไปทั่ว
แม่น ได้บ่
อยากให้มันทั่วใช่
ว่าอยากให้มันไป ลงไปพุ้นแน่นะ
ไปเอายาไป เอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มา ยาไป
มันไปช้าหน่อย
ติดอยู่หั่นเลยบ่ บ่ได้มาติดอยู่นี่หรอบ่
ติดนี่ก็ได้
<laughs> ต่ออันนั้นไว้ซื่อๆ
ต่อ ต่อไว้ ไปได้ ไปได้
แต่อยู่นี่มันก็โอเคเนาะ
โอเคอยู่ แถวมันก็ได้
อ๋อ แสดงว่าเจ้าหลอกให้ข้อยเสียเงิน
โอเค ต้องบอกไป ไปสิยาก ลองใส่ดูก่อน
แล้วเด้อ ทีนี้ เก็บของละ
แม่น 02032023
มาพี่น้อง เขาเจ้าก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาเงินไปจ่ายเขาเจ้ากันเนาะ ค่าติด WiFi 1,650,000 เนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิติดกล้องให้เลยหรือบ่ แต่เอาเงินไปจ่ายค่า WiFi ก่อนพี่น้อง เพื่อสิพร้อมแต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาเจ้าก็มาติดแป๊บเดียวเด้พี่น้อง แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังแบบตรวจสัญญาณอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ได้ดอก แต่ว่าติดเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเตรียมเงินให้เขาเจ้าพี่น้อง 1,600,000 ตีไปว่า 2,500 เนาะพี่น้องเนาะ 1,650,000 ตีไปว่า 2,500 นี่พี่น้อง เงิน 1,600,000
เดือนหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 65,000
65 บ่
65.
1 ล้าน
เท่าใดนั่น
600,000.
นับเบิ่งดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้าบ่
อันน่ะ
หก
หก
65,000.
โอ้
1,065,000
อีก 15,000.
อีก 15,000.
อ๋อ อีก 15,000 พี่น้อง ตอนนี้ก็ติด WiFi เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็กลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่า เปิดเข้า YouTube แล้วใช่ไหม นี่พี่น้อง นี่ก็เปิดทีวีเข้า YouTube เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอา WiFi เข้า แล้วก็เปิดเข้า YouTube เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจเนาะพี่น้อง เหลือแต่ติดกล้องเนาะพี่น้อง ติดกล้องอะ เพราะปกติเพิ่นว่าเพิ่นสิติดเองเนาะพี่น้อง เบิดเงินหลายแหละพี่น้อง ก็เลยว่าเซฟค่าใช้จ่ายแหน่ เพิ่นว่าเพิ่นสิติดเองเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ให้เขาเจ้าติด โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ